สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายแปลจีนเรื่องคุ้มกันหัวใจให้คุณจิตรกร แม้จะเป็นเล่มเดียวจบ แต่ว่านิยายเรื่องนี้ค่ะ อยู่ในเซตของ Design Star นะคะ ออสการ์หนุ่มลูกครึ่งตัวสูงใหญ่ ที่เคยทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับลูกค้ามาหลากหลาย ที่บางครั้งเขาเองก็รับจ็อบเป็นพระเอก AV และ GV ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนงานมาทำงานในบาร์ดังแห่งหนึ่ง แต่เขาก็กลับถูกเพื่อนเก่าคนสนิทมาลากตัวถึงที่ โดยข้อเสนอให้ไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับ มู่เซี่ยซวง จิตรกรชื่อดังที่มีฉายาว่าจานสีเทวดา แม้คนที่มาขอร้องจะรู้อยู่เต็มอกว่าในตอนนี้ออสการ์ได้หันหลังให้กับวงการบอดี้การ์ดไปแล้ว ด้วยเพราะชอบเจอลูกค้าที่มักกลัวว่าเขาจ้องจะมีอะไรกับตน เพียงเพราะรู้ว่าเขาเป็นเกย์ ออสการ์เมื่อได้ยินคำชวนให้ไปเป็นบอดี้การ์ดเขาก็ตั้งใจปฏิเสธทันที แต่พอได้รู้ว่าคนที่เขาจะต้องเสี่ยงชีวิตไปปกป้อง เป็นถึงนักวาดที่เขาชื่นชอบ แถมนักวาดคนนี้ยังโดนปองร้ายอยู่หลายครั้ง ออสการ์ก็ยากที่จะปฏิเสธ ดังนั้นหลังจาก1อาทิตย์ผ่านไป ออสการ์ก็ตกลงยอมใจอ่อนกลับไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวอีกครั้ง ด้วยเงื่อนไขที่ว่าเขาจะต้องปลอมตัวเข้าไปเป็นครูทางด้านราคะ เพราะตอนนี้มู่เซี่ยซวงกำลังสนใจเรื่องราวของราคะเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเขาเป็นถึงพระเอก AV และ GV จึงไม่มีปัญหาทางด้านนี้ ออสการ์เตรียมพร้อมถึงขนาดที่ว่าเขาหอบเอาพวกแผ่นซีดีหนังที่เขาเคยเล่นไปด้วย เพื่อทำการสอบสัมภาษณ์ แต่เมื่อถึงไปยังที่พักของมู่เซี่ยซวง ออสการ์ก็ต้องแปลกใจ แม้เขาทั้งสองจะยังไม่ได้ทำความรู้จักกัน มู่เซี่ยซวงก็บอกได้ทันทีว่าเขาคือบอดี้การ์ดไม่ใช่ครูทางด้านราคะ แต่หลังจากปรับตัวและพูดคุยกันได้ไม่นาน ออสการ์ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมนักวาดชื่อดังคนนี้ถึงรู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วทำไมนักวาดชื่อดังคนนี้ถึงสามารถจับผิดบอดี้การ์ดทุกคนที่ปลอมตัวเข้ามาเพื่อปกป้องได้ นั่นก็เพราะมู่เซี่ยซวงไม่ได้ดูคนจากหน้าตาหรือทำความรู้จักคนจากใบสมัคร แต่มู่เซี่ยซวงทำความรู้จักคนจากสีที่เขาเห็น อย่างเวลาที่มู่เซี่ยซวงมองเห็นออสการ์ เขาจะมองเห็นออสการ์มีประกายเป็นสีเหมือนเงินเหล็กกล้าที่เหมือนเป็นแผ่นกำบัง ทำให้มู่เซี่ยซวงรู้ได้ทันทีว่าออสการ์คือใคร เมื่อมู่เซี่ยซวงรู้ตัวตนที่แท้จริงของออสการ์ เขาก็ปฏิเสธการรับงานของออสการ์ในทันที เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครคนไหนต้องมาทิ้งชีวิตเพื่อปกป้องตนเอง เขาปฏิเสธออสการ์เหมือนกับที่เขาปฏิเสธคนอื่นเรื่อยมา แต่เพราะว่าสถานการณ์ของมู่เซี่ยซวงค่อนข้างเลวร้าย ออสการ์แม้จะได้ยินคำปฏิเสธ เขาก็ไม่หันหลังหนีไป และพยายามทำข้อตกลงกับมู่เซี่ยซวง ข้อตกลงที่ว่านั่นก็คือ เขาจะอยู่ที่นี่ในฐานะบอดี้การ์ดและครูสอนทางด้านราคะ ที่สำคัญตลอดเวลาที่เขาปกป้อง เขาจะปกป้องทั้งตัวเองและมู่เซี่ยซวงให้ดี โดยที่มู่เซี่ยซวงไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเขาจะต้องตายเพราะเจ้านายตัวเอง เมื่อมู่เซี่ยซวงได้ฟังแบบนี้แล้ว เขาจึงยอมตกลงรับบอดี้การ์ดสักคนไว้ข้างกาย แล้วออสการ์ก็ทำตามที่พูดจริง ในแต่ละวัน ในตอนกลางวัน นอกจากเขาจะคอยดูแลความปลอดภัยให้เจ้านายตัวน้อยของตนเองแล้ว ช่วงกลางคืน เขาก็ยังสอนบทเรียนราคะให้กับเจ้านายอีกด้วย และเจ้านายตัวน้อยของเขาก็ดูจะติดใจ ถึงได้เรียกร้องที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จนไปถึงขนาดต้องการเรียนรู้ถึงขั้นตอนการมีเซ็กส์ในขั้นสุดท้าย ไม่ใช่แค่การลูบๆคลำๆอีกต่อไปแล้ว ออสการ์เมื่อได้ถามให้แน่ใจ เขาก็รีบเสนอให้มู่เซี่ยซวงไปออกกำลังกายซะ โดยให้เหตุผลว่าถ้าปอดไม่พร้อมจะเรียนรู้ถึงเซ็กส์นั้น มู่เซี่ยซวงก็ไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้ เพราะร่างกายของมู่เซี่ยซวงอ่อนแอและไม่พร้อม เมื่อได้ยินแบบนี้ มู่เซี่ยซวงคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย จึงยอมออกไปยังฟิตเนสที่ออสการ์เสนอให้ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ที่จริงแล้วมันคือการหลอกล่ออย่างหนึ่ง ที่ออสการ์ต้องการให้เขามีร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ร้ายๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะได้ออกมานอกบ้านหลายครั้ง ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่บ่อยๆ และเหตุการณ์เหล่านั้นก็เกิดขึ้นเพราะมีคนต้องการลักพาตัวมู่เซี่ยซวงไป ออสการ์ที่ปกป้องดูแลมู่เซี่ยซวงมาเสมอ เมื่อเห็นเจ้านายตัวเองในบางครั้ง ก็ทำท่าเหมือนยอมจะตามไปกับคนร้ายอย่างง่ายดาย ก็รู้สึกโกรธขึ้นมา เขาจึงระบายอารมณ์แห่งความอัดอั้นนั้นบนเซ็กส์ที่ดุเดือดที่เขาลงมือกับมู่เซี่ยซวง หลังพายุอารมณ์ผ่านไป ออสการ์ก็รู้สึกผิด เขาขอโทษและขอให้มู่เซี่ยซวงลงโทษเขา มู่เซี่ยซวงที่รับรู้ถึงความรู้สึกของออสการ์เลยตัดสินใจลงโทษด้วยการขอให้ออสการ์เล่าเรื่องของตัวเองให้เขาได้ฟัง ออสการ์ที่ไม่เคยเอ่ยปากเล่าเรื่องตัวเองให้ใครได้ฟัง ถือโอกาสนี้เอ่ยปากเล่าเรื่องออกมาเป็นครั้งแรก ออสการ์ยอมเปิดเผยเบื้องหลังครอบครัวของตัวเอง ครอบครัวที่เป็นองค์กรรักษาความปลอดภัยมาตลอดหลายปี ครอบครัวที่ตราหน้าว่าเขาหลังจากที่เขาเปิดตัวว่าตัวเองเป็นเกย์ ครอบครัวที่เขาต้องเสียไปหลังจากเกิดเหตุระเบิดในร้านอาหารที่ครอบครัวเขารวมตัวอยู่ ครอบครัวที่เขาไม่ได้เอ่ยแม้แต่คำว่าขอโทษ ครอบครัวที่โดนระเบิดจากน้ำมือขององค์กรลับมากอำนาจที่มีชื่อว่า Golly Nights องค์กรที่หาแต่ผลประโยชน์ของตนเอง หลังจากออสการ์ได้รับการปลอบโยนจากมู่เซี่ยซวง เขาก็ต้องงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อจู่ๆเขาก็ได้รับรู้ว่าตระกูลของมู่เซี่ยซวงคือผู้ที่มีอำนาจอยู่ใน Golly Nights แต่ก่อนที่ออสการ์จะได้สืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ มู่เซี่ยซวงก็ถูกจับตัวไปเสียก่อน แต่ผู้เป็นอาของเขาผู้ที่รอดชีวิตจากการระเบิดครั้งนั้น กลับบอกกับออสการ์ว่าเพราะมู่เซี่ยซวงต้องการหนีเลยหนีไป ไม่ใช่เพราะว่าถูกจับตัวไปแน่นอน ออสการ์แม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่เขาก็ไม่คิดที่จะล้มเลิกออกตามหามู่เซี่ยซวง ทำให้เขาหามู่เซี่ยซวงจนเจอ ตอนที่เขาพบกับมู่เซี่ยซวง มู่เซี่ยซวงก็บอกกับตัวออสการ์เองเลยว่า ตัวเองเป็นเจ้าของ Golly Nights และเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของออสการ์ตาย แต่ที่น่าแปลก แม้เขาจะพูดออกไปตามคำสั่งของเหล่าคนร้าย ออสการ์ก็ยังคงปกป้องเขา ทำให้เขารอดจากอันตราย เขาถามออสการ์ว่า ออสการ์ทำไมถึงไม่เชื่อ ในสิ่งที่เขาพูด ออสการ์จึงบอกว่า เพราะสรรพนามที่มู่เซี่ยซวงได้ใช้กับเขา มันคือสรรพนามที่มู่เซี่ยซวงไม่เคยใช้กับเขาเลยสักนิด เขาจึงรู้ว่ามู่เซี่ยซวงกำลังโกหกว่าตัวเองเป็นคนร้าย ออสการ์พามู่เซี่ยซวงหนี แต่ก่อนที่จะหนีออกมาได้ ออสการ์กลับโดนญาติแท้ๆของตนเองลอบดักทำร้ายเข้า และแน่นอนว่าญาติคนนั้นก็คือญาติคนเดียวที่เขาเหลืออยู่ คือคุณอาของเขานั่นเอง ออสการ์ถามเหตุผลจากอา แล้วก็พบว่าที่ผ่านมาตลอดหลายปี อาอิจฉาพ่อของเขามาโดยตลอด และไอ้ระเบิดนั่นก็เกิดขึ้นเพราะว่าอาได้ตัดสินใจร่วมมือกับกอลลี่ไนส์ไม่ใช่มู่เซี่ยซวงที่เป็นคนตัดสินใจลงมือ นั่นก็เพราะคนระดับสูงแห่งกอลลี่ไนส์ต้องการโค่นล้มอำนาจและโยนความผิดให้กับมู่เซี่ยซวง เรื่องทุกอย่างเลยออกมาเป็นแบบนี้ มู่เซี่ยซวงใช้แรงเฮือกสุดท้ายของตน พาให้ออสการ์และตนได้ถูกช่วยเหลือและหนีออกมาจากน้ำมือของอาของออสการ์ได้ หลังจากเรื่องราวร้ายๆผ่านไป มู่เซี่ยซวงก็ได้จัดงานแสดงภาพในธีมของราคะเสียที ภาพที่ออสการ์เป็นคนลงมือสอนเองกับมือ อันนี้ก็จะจบเรื่องคุ้มกันหัวใจให้คุณจิตรกรนะคะ เรื่องนี้เนี่ยค่ะในตัวเนื้อหาจะมีบางอย่างที่เกี่ยวเรื่องกับของจางหยาจงกับไอดอลหนุ่มเรื่องที่แล้วที่เราเล่าไปด้วยนะคะ สำหรับตัวเรื่องของสองคนนี้เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่าความเชื่อใจต่อคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ เพราะถ้าทั้งสองฝ่ายไม่เชื่อใจกัน แล้วหูเบา ทั้งสองคนก็คงไม่มีจุดจบที่สวยงามและรอดชีวิตออกมาได้แบบนี้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย